สวัสดีนะครับ ผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์นะครับ ดวงประจำสัปดาห์ ครับก่อนอื่นนะครับก่อนฟังคำพยากรณ์ก็อย่าลืมนะครับกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับในช่องทางที่ทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ สำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 21 นะครับถึงวันเสาร์ที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ สัปดาห์นี้ขอเริ่มของผู้ที่เกิดวันพุธก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ สัปดาห์นี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับสัปดาห์นี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธ สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่า ความรักของคุณนี่ happy ending เลยนะครับโอ้ เขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับคอยเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เด่นเรื่องความรักนะครับความรักดีเลยนะครับของผู้ที่เกิดวันพุธ ต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าการเงินการทองของคุณนะครับดีเลยนะครับมีให้ใช้สอยไม่ขาดมือ สำหรับวันพฤหัสนะครับการเงินการทองของคุณดีเลยในสัปดาห์นี้ ครับต่อไปผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องวุ่นวายนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินนะครับอาจจะต้องวิ่งหาเงินนะครับเพื่อมาใช้จ่ายนะครับหรือว่ามาใช้ในธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะครับอาจจะวุ่นวายนิดนึงในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะต้องวิ่งหน่อยนะครับวิ่งหน่อยวิ่งหาเงินหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับ ขัดสนอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต่อมาครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในสัปดาห์นี้ของคุณนะครับให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุการผ่าตัดอะไรต่างๆนะครับ แนะนำนะครับก็หมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระเยอะๆหน่อยนะครับในสัปดาห์นี้นะไม่ค่อยดีเลย สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะหมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะครับ นะครับเรื่องหนักๆจะได้กลายเป็นเบานะครับเรื่องเบาจะได้หายไป นะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ต่อมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีเรื่องให้กลุ้มใจนิดนึงนะครับเรื่องเครียดเรื่องกังวลนะครับ ความคิดมากอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ให้ผ่อนคลายลงนะครับอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับยิ่งเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่าเอามาคิดนะครับมันจะหนักสมองจะทำให้เรากลุ้มใจเปล่าๆนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะต่อไปครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับในสัปดาห์นี้ โอเคนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ อาจจะมีเขาเรียกว่าการเจรจานะครับการเจรจาหรือคนเข้ามาพูดคุยนะครับโน้มน้าวคุณนะครับให้ดูให้ดีๆนะครับว่าเขาน่าเชื่อถือไหมนะครับถ้า ยังเขาเรียกว่า ยังเพิ่งพบกันครั้งแรกนะครับหรือว่า ยังไม่ได้รู้จักกันดีพอนะครับอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะครับไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามนะครับ นะจะมีคนมาติดต่อคุณนะครับเจรจาสื่อสารอะไรต่างๆหรือว่าพูดคุยนะครับหรือว่าโน้มน้าวในเรื่องต่างๆอะไรพวกนี้นะครับถ้ายังไม่เขาเรียกว่าสนิทสนมหรือยังไม่รู้จักกันดีพอนะครับอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะ ครับต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในสัปดาห์นี้นะครับของคุณนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับในสัปดาห์นี้นะครับให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือการขัดแย้งกันนะครับในเรื่องที่ไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเท่าไหร่ นะเรื่องไร้สาระอะไรประมาณนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคุณสามารถจัดการได้นะครับแต่มันก็จะเข้ามากวนใจคุณอยู่เรื่อยๆแค่นั้นเองนะ ก็สัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องกวนใจคุณเข้ามานะแต่คุณก็บริหารจัดการได้นะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นคำพยากรณ์นะครับของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับในวันเสาร์นะครับประจำวันเสาร์ที่21ถึง ไม่ใช่ครับประจำวันอาทิตย์ที่21นะครับถึงวันเสาร์ที่27 เมษายนพุทธศักราช 2567 สุดท้ายนะครับก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี พุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์สวัสดีครับ